ดโธ่
ผูกแขนเพิ่นก่อน
สาวแต๋วผู้แต่งตัวงามแท้มื้อนี้
โอ้
งานเป็นพิเศษได้มื้อน่ะ
อาฉันเอาของกินไปไว้แน่
แม่น
อย่ามันบูดบ่
คันสิ
ถือไว้มันบ่เป็นได้เนาะ
หรือว่า
ได้อันใส่กับข้าว ใส่กับข้าวทาน ทานทานเพิ่นจะ
ครับ
เอาไปป้าไว้นี่ก่อน
ขี่รถ
เดี๋ยว
เอาหัวไว้ก่อน
ข้าอยู่หอยสูงอยู่
ก็ได้
ไปใช้อันนี้นะ
ไปผูกแขนก่อนสบายดีเด้อ
โอ้
มีใส่คือเราได้อันนี้
เลยเจ้าบ่อยากใส่
แม่น
โอ้สินใหม่ยิบยิบอันนี้
บ่
เอาเปิดกล้องตอนนี้ก็อยู่ทางเฮือนทางซานสาวแต๋วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยป้าเห็นสาวแต๋วเพิ่นอ่ะแต่งตัวงามงามโอ้โหทางสาวแต๋วสิไปทางใดเนาะสิเข้ามาทางเฮือนทางซานของสาวแต๋วก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อ สาวแต๋วสาวมุกหลานน้อย
โดยสบายดีสาวแต๋วสาวมุก
สิไปไสบัดนี้
ป้าดโธ่
ผูกแขนเพิ่นก่อน
สาวแต๋วผู้แต่งตัวงามแท้มื้อนี้
โอ้
งานเป็นพิเศษได้มื้อน่ะ
อาฉันเอาของกินไปไว้แน่
แม่น
อย่ามันบูดบ่
คันสิ
ถือไว้มันบ่เป็นได้เนาะ
หรือว่า
ได้อันใส่กับข้าว ใส่กับข้าวทานทานทานเพิ่น
ครับ
เอาไปป้าไว้นี่ก่อน
จะขี่รถ
เดี๋ยว
เอาหัวไว้ก่อน
ข้าอยู่หอยสูงอยู่
ก็ได้
ไปใช้อันนี้นะ
ไปผูกแขนก่อนสบายดีเด้อ
โอ
โอ้ส้บายดีสบาย
จัดเลิกก่อนเนาะลาบงัวปวก
ไปไปบ่ทันลาบได้เนาะ
อย่าลืมมาเอาเอาลาบงัวมากินเด้อสาวแตวเด้อ
บ้านเฮาคันไปสำนีบ่ได้ทันนะบ้านเฮา ไปไปเฝ้ากำลังมาสิไปเป็นทางทูตนำอยู่ว่ะ
ลาบงัวกับหนังงัวเด้อ
ถ่ายไปลูก
หนังงัวน่ะอ่อนๆ
สินใหม่เพิ่นพี่น้องเอ้ยป้าเดือมมามับ
เดือมอยู่ยิบเนาะ
เนาะสว่าใหม่เด้นี่
เพิ่นเอิ้นว่ากินไหมบ่แม่ครับ
ข่อยยังบ่ได้มีใส่คือเราได้อันนี้
เลยเจ้าบ่อยากใส่
แม่น
โอ้สินใหม่ยิบยิบอันนี้
บ่
นี่เนาะ
เอ้ามียังอ่ะน่ะใส่สุดงามปันอยู่ไปซื้อบ่น่ะบ่ได้ขี่บ่
สาวเตียวไปแล้วเนาะ เอาสาวเตียวไปกับพี่ละเพิ่นพี่น้องเอ้ย
มาเบิ่งทางสร้างเฮ็ดเฮือนบัดนี้เนาะ
โอ้ลมหรือว่าลิ้นทางพี่ละทางทางเพิ่นเนาะจักหน่อย
ไปทางนั้นว่าทางลูกสาวบุญเพิ่นปัดล่างรถแต่เช้าพี่น้องเอ้ย
คือว่าคนเพิ่นบัดนี้ขี่รถได้บัดนี้ น้อยเพิ่นขี่รถ
อ่ะเย็บเย็บบาดนี้ โอ้ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
ถ้าว่าบ้านเฮานี่ถือว่าบ่ทันแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าทางบ้านเพิ่นเฮ็ดบ่คือกันเนาะอ่ะพี่น้องหันมาทางเบิ่งสร้างพี่น้องเอ้ยเปียกเบิดพี่น้องเอ้ยทางนั้นก็แล้วแหล้วเนาะพี่น้องเนาะพุ่น
สาวนวลบ่ได้มาจักมื้อนี่คือว่า
จะมาบัดนี้เนี่ย
มาไม่ตื่นหูตื่นตาบ่
ขึ้นเรียบร้อยบัดนี้
อืม
<laughs>
แต่เจเนาะตะปูตะโปะอยู่เลย
อยู่เทิงก็มีอยู่ลุ่มก็มีเนาะ
คนบ่มื้อนี้นะ
ครบบ่มื้อนี้พ่อมาครบบ่
ยัง
สามคน
เอ้ามื้อนี้บัดสามอีกเนาะ
สามหนุ่มไอ้มาสามหนุ่มมื้อนี้เนาะ
อืม
โอ้สร้างบ้านหนองใสเนาะยังบ่มา
บ่อ๋อ
อืม
เพิ่นเพิ่นหยุดบ่หรือว่าจั่งใดน่ะ
จากคนบ้านเพิ่นเลย
ฮะ
แต่ว่าจากคนบ้านเพิ่นอยู่บ่
อ้าวจักได้ไหนก็ถามเพิ่นเพิ่นก็บอกอยู่เนาะเออบ้านหนองใสแต่ว่าบ้าน
บ่โอ้
กระจื้อเนาะให้ของมือ
เออ
ถามบ้านถาม
แต่
ว่าที่
เมือง
บ่ได้แต่สาวมุกดาเห็นทุกมื้อก็จื้ออยู่พอทางแต่บ่ได้จื้อได้ว่าเพิ่นอยู่
ชื่อบ้าน
อันนั้นน่ะข่อยมีแต่เอิ้นสร้างบ้านหนองไสเด้ผู้ใหญ่
บ้านใด คนไหนสาวอ่ะอันนั้นสาวนะ
เอาข่อยเคยเข้าไปบ้านหนองไทเนาะก็ไปที่เมื่อที่ปีที่แล้วสองเทื่อสามเทื่อก็ชื่อแล้วบอก
โอ้ โอ้โอ้
เจ้าบ่เคยเข้าไปเทื่อเจ้าก็
บ่บ่
โอ้เคยเข้าไปเรื่อยอยู่ปีกายนี่
อืม
เมื่อวานนี่ปัญหามื้อนี้บัดสามเนาะยังขาด
มื้อนี้สิบ่ท้องบ่
อ๋อเรามาแล้วนี่มาแล้ว
ว่า
จักว่าเราสิได้ลาบมาส่งจักมื้อนี้เราไปดอง
ติดธุระบ่เนาะ
บ่ดอกในบ้านนี้
ขังนี้แล้วเรียบร้อยแล้วเนาะขังนี้เนาะ
ห้องก็เรียกสองห้องนอนเนาะข้างในข้างนอก
เราไว้แต่มาสองดาวก็บ่ได้มา สี่ห้ามื้อพี่น้อง แต่บ่แหละตั้งแต่มื้อเพิ่นปิดจบโรงเรียน
อ่ะมาเบิ่งทางนี้พี่น้องเอ้ย อ่าในห้องเพิ่นเนาะ แล้วแล้วห้องนี้ก็เนาะพี่น้องเนาะ อ่าผู้เฮ็ดห้องน้ำก็ยังบ่ทันมาพี่น้องเอ้ย ทางสร้างบ้านหนองใสยังบ่ทันมาเนาะ ห้องน้ำเพิ่นก็เนาะ
สามปีไปแล้วยังบ่ทันมา คนยังเรื่องเท่าแก่
คือพ่อกับลูกชายเพิ่นนี่เปลี่ยนกันบ่พ่อ โอ้บัดเงินน่ะปันกันบ่
เออบ้าน
ผู้ปานบ่มาเฮ็ดเด้อเนาะ
บ้านเป็นก็สิมา
ฟังไรแล้วบอกลูก
โอ้
เอาแล้ว
มาเจอ
เนาะ
คันคือแบบว่าเมื่อใดที่พ่อบ่บ่มีมีเวียกใดเพิ่นมาเปลี่ยนน่ะเพิ่นน่ะเวียกของเพิ่นน่ะอิหยังพ่อเฮ็ดตลอดน่ะลูกชายพ่อน่ะ ถ้าว่าเวียกประจำเพิ่นหั่นนะ
ออกนะ
อืม
นี่ก็คนไปเฮ็ดงานอยู่ปักเซ่
ไปเฮ็ดไก่ดิเนาะ
อืม
ปะเท
ได้หกเจ็ดเดือนอยู่ปักเซ่ เจ็บแขวก็สิมือ
อืม
เจ็บแขวเมื่อลูก แต่คนบอกเขาอยู่นี่
เจ็บเขียว มาเจ็บเขียว
เอาให้วันเช่นฮะ
ฉันคือทางลูกชายพ่อนี่มาเปลี่ยนแบบนี้พ่อไล่ให้เพิ่นเป็นมื้อบ่หรือว่าจังไดเวลาเงินออก
เวลาไปแล้วไป
หมดแล้วเลยทำกันนี้
เอ้าเพิ่นมาบ่ได้ซ้ำกับพ่อได้พ่อมาหลายกว่า
แล้วแต่ลูกพ่อเขาได้เลย พ่อลูกชายเท่าไรก็ให้
<laughs> โอ้ แล้วแต่พ่อเพิ่นสิให้บ่
อืมเบียวเลย
แต่พอกับลูกบ่เกี่ยวกันเนาะ
โอ้เกี่ยวได้ช่างอีเทิง
สมมติ ห้าพัน ลงไปลายมือเอาให้เขาพันหนึ่งยา
<laughs> อื
ให้เขาสี่พัน
ม โอ้ พ่อเอาน้อยพ่อ
พอสี่พันนะว่ะบอกลูกพันนึงเลย
พออะไร
ลูกสี่พันแต่เขาเอาช้ำเอาพันหนึ่งยา
อืม
เขาก็มีครอบมีครัวเลยเด้
ต้องใส่ต้องจ่ายเนาะ
อืม
เพราะว่าเห็น
แต่เอาเอาทำนั้นแล้วยังบ่ถึงใจลูก
ให้ก็บ่ได้
เพราะว่าเห็นทั้งลูกชายพ่อเพิ่นมาเปลี่ยนเรื่อยๆหั้นนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปหั้นน่ะ
ลูกเขาเองลูกเขาเองก็ยัน ใจไพ่กันเนี่ย
<laughs>
เขาเรียก
ไปเฮ็ดเวียกคือได้เงินน้อยแท้ดิ
ลูกชายตัวบอก
อืมเรียนหน้าคนมัน
ใครอยู่บอกลูกไผ่แน่สิ
อืม เลยอยู่ว่าอยู่หน้าเขาคนมันคนมันไทย
คุณถามลูกไล่ลูกไล่คือถ้าคืออย่าง แต่ลูกของเธอ บ่ให้เที่ยงที่ไปใช่เนาะ
สร้างรถแบบจักคนเพิ่นมาซอยกันเนาะ สี่หาบ่
สี่คนบอก
ไวเลย
ก่อนจะตัวสามคน
โอ้ผู้ใดเนาะสร้างเพิ่นไปหาแยงพี่น้องเอ้ย
อ้าย เอามา
เพิ่นเล่นเรียกนี่เพิ่นบ่ตีเพิ่นเอาบ้านไกล
นี่
แม่นเพิ่นบ้านไกลเพิ่นฟ้าวเนาะเพราะว่า
นี่มาเลย
ไปรับไปส่งมันก็
แน่หรือบ่
ยากแน่
เรื่อง
โอ้สร้างมาแต่เอาแยงเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นไปหาแยงฮอนทราย
ว่าจะยับ
อันนี้บ่
ยับตอนบ่
ไป
บ่ได้ไปนะ
ไหนบ่ได้ไปหรือเปล่า
บ่
เอ้าเขาไม่บอก
บ่มองให้เขา
บ่ไปเพิ่นให้ถามที่เครื่องห้องอยู่
โอ้
ฮะ
ถามที่เครื่องห้องอยู่นะ
เอาเครื่องห้องก็เรียนอยู่แล้ว
หมดแล้วมาพี่แล้ว
ไปสิไปกินเนาะ
มันเลือกเขา
กินเครื่องฮ้อนบ่
เว้าหยอกกัน
ของเขาแก่เนาะ
บ่ว่าบ่ได้หัว
โอ้ย บ่อยู่กับไปนะ แต่แต่เขายังบ่อยู่กับม้วนบ่ม้วน
สบายดี บ่หยอกกันแท้ หยอกกันบ่ได้หัวคุณว่าเนี่ย
เอาตัวนี้นะไป
บ่เว้าบ่ว่ากันง่วงนอน
ว่าเกิดกันบ่ได้
เอาตัวนี้
แล้ว
ไปกันบ่ได้เด้อ
นะไป อืม
ง่วงนอนแล้วอ่ะ
บ่ได้มากันเลย
ยังกระตือกันแล้วจะเว้ากันหยอกกันบ่ได้
คือได้ก็หมด คือปูนน้ำ
เนี่ยเจ้าของเพื่อนเราไปกินนานานั่นแหละเนาะงานแต่งไง งานแต่งว่าสาวว่า
การแต่งครับเพราะอะไรติดไม้ติดมือไป
พอละที่มาให้ทั้งสร้าง
เพิ่นเนาะทางบ่าวคำใสเพิ่นก็ซอยทางสร้างเพิ่นส่วนแห่ส่วนทรายพี่น้องเอ้ยทางสร้างรถก็ขึ้นพู้ จนไปจับเหลี่ยมเสาพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นบ้านไกลเนาะก็บ่ติเพิ่นดอกเนาะก็ฟ้าวเร่งมือพี่น้องเอ้ยการ อ่าเพิ่นก็อยู่สวรรค์เนาะมาจากมาบ้านดงบักจางนี่ก็ หลายกิโลพอสมควร ก็ต้องใช้เวลาเนาะเพิ่นก็เลยต้องฟ้าวเร่งมือพี่น้องเอ้ย เร่งมือเนาะทางสร้างเพื่อนสาวแต๋วเพิ่นบัดบ้านใกล้พี่น้อง เพราะว่าบ้านไกลก็ ขี้ง้อเที่ยวเนาะก็ต้องเร่งมือให้ไวที่สุดเนาะพี่น้องเนาะเท่าที่ทำได้ บืนนะว่าแล้วก็เนาะ
ลูกชายบ่
หมอ ร้านไพ่
โบราณไทย
ลูกว่ามองแค่ไหนมันก็ลืมเลย
เอา
ลูกหลานตัวเอง
เออบอสซื้อพะเรากันนะ
โอ้
ซื้อก็ได้บางโค
หากคนคนบ้านนี้บ่ลูกหลานเจ้าน่ะ
อยู่บ้านเขาก็ อ่าเดี๋ยวเขาเนาะ
โอ้บ้านมันนั่นบ้าน
ไปเขามา
นุ่นให้
บ้านเขามาเอานน
เออมา
อืม
นนฮะ
เธอดงน้อยดง
ไปเนาะเนาะ
อืม จักไผได้เราบ่บอกชื่อเนาะ
ลูกลูก
เราบ่จื่อชื่อ
ลูกมอสิจักมันตกน้อยมันเอา
โอ้สีจันทร์
เออวันโคกน้อยพุ่นมาบัดวันโคกใหญ่
พวกใหญ่ได้แต่เฮานะ
อืม อืม
บัดบาต้า
นั่นอะไร
เออแม่นบ้านบ่าวต้า
อยู่อยู่บ้านพวกน้อยบ่บอกอ่ะ
บ่าวต้าบ่าวต้าสาวแวบ่าวเบียดบ้านโคกน้อย
อืม
เพิ่นอยู่บ้านโคกน้อยคนละบ้านแต่ว่าใกล้กัน
ลูกหมดสิจัน
บัด บ่าวบ่าวตึ้งโคกไว้บ่
บ่าวตุนโคกใหญ่
สบายเรามีบ้านสบาย
ไปเอาเมียบ้านโคกปะหวาย
อ๋อ
อืม
เอิ้นอีกแบบคือบ้านน้อยเนี่ยโคกปะหวายเพราะว่ามันน้อยเพิ่นเอิ้นบ้านน้อยส่วนหลาย
คนละภาคส่งเนาะ
แต่ แม่นคือคือบ้านเอ่อ บ้านโคกแรกบ่อีหยังบ้าน
เขาเห็นคลิปไฟก็มันก็มาเวียงก็มันเท่านั้นนั้น เอาลูกมันเอาผัวบ้านเขาไปไว้
มันก็เตียงนะ
บัดนี้ ปวดนี้ปะถือผ้าได้
ฮะ
หกเดือนเลย
ไผน้อบัดนี้
ไปดิ
มันไปเอาบัวมันนี่คนบ้านนั่นเด้พระคุก
เป็นบ้านน้ำพุ
แม่น
ผู้ชายบ่มี
มันยิงมันผูกมัน้
โอ
แล้วมัวจะนับเต้าป้าเลี้ยงก็นั่นก็อัดรถมือ้
โอ
ในเราบัวชง
คนจะว่าพายังว่า
เบาเชียงไหมนะเบาเชียง
ฮอตแล้ว
ฮะ
ฮอตแล้ว
รถเบาเชียงมือ
โอ้แบบว่าถือผ้าได้ว่าอันผัวแบบนี้ปะ
พวกคนนี้ป้าบอกให้มีหัวทอง
โอ้
โทรให้แม่มาเอา ไม่ได้อยู่คนพัวอยู่คนหมู
อืมอยู่ได้เนี่ยผัวบ่อยู่เดี๋ยวเนาะ
อืม
ไปสิกล้าอยู่ อืมสั่นบ่
แบบนั้นก็เป็นเนาะ
อืมเอาไว้ใจมันก็เป็น
ข่อยเพิ่งได้ยินเจ้าเว้านี่แหละ อยู่ใกล้ยังอยู่แต่ว่าบ่ได้รู้เด้ ว่าเฮาบ่ได้เข้าไปเบิ่งช่องไป
มักบ่มักก็รับผิดชอบเขาก็บ่เนาะ
แม่น
เขาก็ไม่ได้ว่าพื้นหนึ่งมาครับไม่ได้เข้าเรือนเอาลูกมันเมื่อเลย
โอ้
เว้าง่ายๆก็คือแบบว่าผู้ชายน่ะไปหาเงินประจาน
อ้าวคุณ
ไปหาเงินแต่ย่านมีพิเศษผู้ชายอยู่
แต่โดนบ่พอหรือใหม่ๆนี่
มะนาวชี้ชี้ห้ามือเลย
โอ้คลิปไผนะซ่องไผพอ
อ่ะ
ซ่องไผ
คือชิบเชียงนะตาม
เราว่า
โอ
เบิ่ง
ช่องมาเสียงเรา
ช่องเบา
้
ว่า
เชียง
โดย
เชียงรายนี่แหละ
โอ้น้อยเชียงรายบ่
โอ้ บ่น้อยเชียงรายที่ไหนของ
อ่าหมู่หมู่บ่าวลาวสตูดิโอนี่คันน้อยเชียงราย
โอ้ บ่น้อย
มันขับรถมาจากปากช่องลงลักเข้านั่นลักรถมา
บ่น้อยซื้อ อืม
ผมบรรทุก
อืม
ยิงแล้วว่าน้ำพุเนาะ
อืม
เอาเอามาป่วยน้ำพุน้อย
แล้วคุณ
โอ้แสดงว่าพอเพิ่นนี่ก็
ต่างว่า
เบิ่งเนาะซุมเฮาไปแต่ละมื้อบ่ได้มีเวลาเบิ่งเนี่ย
เออก็ ต้องรอ
เห็นอยู่ว่าชูเฮาก็ได้
จังหวะ
อันนี้
เบิ่ง
นี่บ่อยากเว้า
อยากอยากเชื่อ
เบิ่งอยู่บ่ตัวเองเฮ็ดเวียกกะติ
อันนี้แหละบ่อยากเว้าอันนี้แหละบ่อยากถามน่ะ
คันว่าอยากฮู้เบิ่งอะไรเนาะ
ทำเฮาอยากเชื่อแล้วเฮาเป็นรู้จักมันเลย
สงสัยเฮานี่บ่ดังอีหลี
ไฟไม่ไฟ
เขาเบิ่งให้เด้ออย่าว่าโอ้อยู่บ่รออยู่เนาะบ่ได้เขาเขาเบิ่งแน่
แต่ว่าถามแต่ถามใครบ่มีหรอกรู้จักอยู่น่ะมีแต่บ่ฮู้
เห็นว่าเป็น
เห็นก็เฮาบ่ฮู้เกี่ยวไฟเนาะ
เห็นว่าเห็นว่าเป็นคนขี้ไล่เขาคนแน่เนาะ
ว่าอย่าเบิ่งตัวเองค่ะเบิ่งเบิ่งให้เขาแน่
นั่นแหละว่า
โอ้เขาเบิ่งที่ว่าคือตัวเองว่า
ให้ให้เมียเบิ่งแหน่
อืม
อ่าเวลาข่อยหาเงินมาให้เจ้าเจ้าใช้ให้เมียน่ะพอยากค่ะไปเบิ่งแหน่ข่อยเฮ็ดเวียก
ลูกยากจังได
<laughs> เบิดมื้อเบิดเว้นเนาะ
ได้อยู่ได้กินบ่ แหน่คนโบราณ
เจ้าอย่าพูดว่าข่อยเมื่อยหรือบ่เมื่อยจะไปเบิ่งโลดในซอกของเขาเบิดมื้อเบิดเว้นเดี๋ยวข่อยเฮ็ดเวียก <laughs>
สามคนสองคนหายไปไสค่ะอ่าเขาเจ้านะ
แย่เนาะสาวนวลบ่อยากเว้านี่ <laughs> ถามยามใดเงียบกริบดี
โยมมาสาม สองไปไส
<laughs> พอเพิ่นก็มาฮ้อนทรายแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ะเพราะว่ามื้อนี้ทางสาวแต๋วเราไปงานแต่งเนาะก็เลยบ่ได้ฮ้อนทรายให้ ฮ้อนทราย โอ้ไปซื้อแยงใหม่บ่นี่พ่อ อืมอันนั้นมันขาดบ่ ป๊าดรถเพิ่นก็เสียงดังดังเนาะแป้นแป้นพี่น้องเอ้ย ก็ดีอกดีใจเนาะทางเรือนทางซานเพิ่นของสาวฝนเพิ่นก็ใกล้จะสำเร็จแล้วพี่น้องเนาะ อีกต่อไปก็เป็นทางเรือนทางซานของสาวแต๋วพี่น้องเอ้ย
สิฮ้อนทรายบ่บาดนี้ โอ้ฮ้อนคนเดียว
เลือกแฟนเจ้าก็ไปบ้างเนาะ แล้วมาแจก
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมื้อเช้านี้ก็ มาหาทางสาวแต๋วเพิ่นเนาะก็พอดีว่าบังเอิญเจอสาวแต๋วเพิ่นกำลังไปงานแต่งพี่น้องเอ้ยเพราะว่า อ่าไปช้าบัดย้านมันเบิดเนาะกับข้าวกับน้ำเพิ่น ก็เพิ่นก็สิเลิกงานก่อนเนาะ ก็บ่รู้ว่าทางสาวแต๋วเพิ่นสิกลับมาจักโมงพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอ่างานแต่งแต่ละบ้านแต่ละเมือง ก็สิแตกต่างกันแน่เนาะการจัดแต่ละเวลาเวลาเพิ่น ก็สิประมาณนี้เด้อคลิปนี้เนาะทางสาวบุญหลายก็สิได้ขอจบคลิปลงไปก่อนเนาะไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี